บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในระดับชุมชน ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน จึงได้มีการพัฒนาหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านสถานการณ์พลังงานระดับโลกและในประเทศไทย รวมไปถึงเทคโนโลยีพลังงานทดแทนภายในชุมชน การจัดการพลังงานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาโครงงานพลังงานชุมชนที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานอย่างยั่งยืน โดยหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชนจะมุ่งเน้นในการส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถให้ประชาชนจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งผู้บริหารหน่วยงานท้องถิ่น ผู้นำทางความคิด ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชุมชน นักพัฒนาอิสระ สื่อมวลชนท้องถิ่น และเยาวชน ผ่านกระบวนการเรียนการสอนภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ และการศึกษาดูงาน โดยการควบคุมดูแลจากกลุ่มนักวิชาการ ชำนาญการ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งในปีนี้ได้จัดอบรมหลักสูตรเพื่อชุมชนรุ่นที่ แปด ได้จัดให้มีพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คน และได้รับเกียรติจากคุณอรรถพล เลิกพิบูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.ขึ้นกล่าวแสดงความยินดี และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตร สำหรับหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ผ่านการอบรมรวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเก้า คน เกิดโครงการทั้งหมด เจ็ดสิบสาม โครงการ ซึ่งในปีนี้ทีมกำแพงแสนจากเชียงใหม่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง ในชื่อโครงการการผลิตถ่านจากวัสดุเหลือใช้ในภาคการเกษตร และการจักสานโดยเตาเผาประสิทธิภาพสูง